กิ่งไม้เหรอครับ กิ่งไม้ใส่ล่างๆหน่อยตรงไหนดีล่างๆนี่ก็ได้ครับ ด้านล่างหน่อย
สวัสดีครับ ทีมผู้เฒ่าซิ่งนะครับ วันนี้ได้มาเข้าค่ายสุขภาพครับ ที่ขอนแก่นครับ ก็เลย เนี่ยเข้าค่ายสุขภาพหมอเขียวครับ พามาทำปุ๋ยครับปลูก พืชปลูกผักครับ
มาเลยมาเลย ตรงนี้ก็ได้
บรรยากาศเข้าค่ายครับ นี่คือช่วยกันทำครับ ทำปุ๋ยปลูกกล้วย เอาเศษไม้เศษหญ้ามาทำปุ๋ยครับ
ไม้ส่วนใหญ่อะใส่นี่ก็ได้ อันนี้เว้นไม่เดิน ใส่นี่เลยกองเลย ใส่นี่ได้อีกครับใส่นี่ได้อีก
ฝั่งนี้ก็เป็น แปลง ผักครับ แปลงผักครับเรา ก็ปลูกเองครับ
แต่ว่าก็ถ้ามีน้ำดีก็จะปลูกไปตลอดปี ปลูกยุ่งยากไหมคะตอน
ไม่ยุ่งยากค่ะ
วิธีการ
วิธีการก็คืออันนี้เรา ใช้วิธีหว่าน
น้ำบาดาลหว่านเมล็ด
พอเรายกแปลงแล้วใช่ไหมคะเราก็ ทำเป็นร่องขวางๆอะนะระยะที่เราเป็นแถวแถวปลูกเป็นแถวแถวคือหว่านเป็นแถวแถวไปผักบุ้งเหมือนผักทุกผัก เพราะเราไม่มีเวลาที่จะมา ทำปลูกทีละต้นทีละต้นแล้วก็หว่าน
หว่านแล้วย่อย
ให้เขาโตพร้อมกันแบบนี้ค่ะ เพื่อเลี้ยงคนจำนวนมาก
เลี้ยงชาวค่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีฉีดยาค่ะ
มันก็ขึ้นสวยดีจังเนาะ
ที่เราพ่นคือเราพ่นไอ้นี่พ่นจุลินทรีย์พ่นน้ำหมักชีวภาพ
อ๋อใช้จุลินทรีย์น้ำหมักเอา
น้ำเราก็จะพ่นเพื่อให้
ไล่แมลงด้วย
เป็นการบำรุงใบให้อาหารทางใบก็มี
อ๋อ
ค่ะ ก็ปุ๋ยเราก็มีปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ที่เรามีเศษอาหารมีอะไรในครัวเรือนแล้วก็มาหมัก
ใส่ปุ๋ยธรรมชาติเอา
ใช่ค่ะปุ๋ยธรรมชาติใบไม้
ขี้วัวด้วยปุ๋ยขี้หมู
ทั้งหมดอ่ะเราเอามาผสมกัน
มีอะไรก็ได้
เอามาหมักรวมกัน
เอามาหมักก่อนมาใช้ใช่ไหม
ถ้าหมักก่อนมันจะใช้ได้ดี
ขี้หมูขี้วัว
อ๋อ
มันจะเพิ่มพลัง
หมักดีกว่าเราเอามาใช้เลยใช่ไหมต้องหมักไว้ดีกว่า
ใช่ค่ะถ้าเรามีปุ๋ยคอก
หมักไว้ถึง 3 เดือนไหม
ไม่เอาหมักแค่ 2-3 วันก็ใช้ได้
อ๋อเหรอ
อาทิตย์หนึ่งก็ใช้ได้
อืม
ก็คือถ้ามันเป็นปุ๋ยคอกมันย่อยมาแล้วนะ เราก็เอา
หมักหญ้ามันเยอะดิ
มากองนะ กองชั้นปุ๋ยคอกเอาลำอ่อน มีลำอ่อนด้วยเป็นตัวเป็นหัวอาหารจุลินทรีย์
อ๋อ เอารำอ่อนด้วย
ลำอ่อนเราเอาโรยบนกองปุ๋ยนะ บนกองปุ๋ยคอก เสร็จแล้วถ้าเราจะเอาดินมาใส่ด้วยก็ได้อีกชั้นหนึ่งเป็นดินก็ได้ แล้วก็ลำอ่อนโรย
สลับกันไป
ทุก สลับเราจะเอาลำอ่อนเนี่ยโรยเพื่อเป็นตัว ให้มันเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เป็นอาหารจุลินทรีย์นะคะแล้วก็เราจะเอาอะไรมาสลับเอาแกลบเอาคายข้าวอะไรมาสลับเป็นชั้นๆชั้นๆ
เก็บ
นะคะ
เหลืองใช่ไหมไม่ใช่เก็บเน่า เก็บเหลืองมันมีเก็บเหลืองกับเก็บเน่า
อ๋อแกบเน่าก็ได้แกบเหลืองก็ได้ค่ะได้หมด แต่ถ้าแกบเหลืองนี่เราต้องหมักหลายวันหน่อยถ้าแกบเน่าก็หมักวันเดียวก็ได้
อืม
นะคะเพื่อมันกองขึ้นมาสัก ถึงเข่าหรือครึ่งเข่าเราก็
รดน้ำทุกวันไหม
เอา เราก็
ระหว่างทำนั่นรดน้ำไหม
เอาน้ำจุลินทรีย์เราทำกองโบตรงกลางนะเราขุดหลุมโบตรงกลางแล้วเอาน้ำจุลินทรีย์เราผสมไว้แบบนี้ น้ำเปล่าแล้วก็เอาจุลินทรีย์ลงแก่ๆหน่อย อย่างน้ำในกระมังนี้เต็มกระมังนี่เราเอาจุลินทรีย์ลงไป สักถัง หรือสองถัง
ถังอะไรถังสีเหรอ
ถัง คุเนี่ย
ถังเขียว
อ๋อ
มันก็จะเป็นน้ำจุลินทรีย์เข้มๆนะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะมาเทใส่หลุมตรงกลาง หลุมตรงกลาง
หลังจากที่กองปุ๋ยเสร็จแล้วใช่ป่ะสลับทำกันแล้วก็มาเทใส่เลย
แล้วก็ ใช่ ใช่ใช่ เราก็เอามาเทใส่ตรงกลาง
ใส่กี่
ให้น้ำมันซึมลง
ถัง เขียวนี่
ให้น้ำมันซึมลงข้างล่างนะคะ กะว่าใส่เยอะๆให้มันไปทั่วถึง ถ้ามันยังไม่ มันไม่แน่ใจเราก็เอา ไอ้หลังจากที่เรากองทุกอย่างเสร็จแล้วนะ เราก็เอาคลุกดินให้เข้ากัน หรือจะทำอย่างนี้ก็ได้เราเอาลำโรยแล้วแต่ละชั้นนี่เราก็เอาจุลินทรีย์เนี่ยลดไปเลย มันก็จะได้ทั่วถึงเหมือนกัน
ทำได้สองอย่างว่างั้นเถอะ
ทำแต่ละชั้นแต่ละชั้นเราเอาจุลินทรีย์ลดหมดเลยนั่นแหละ
หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องทำรูโบใช่ไหมถ้าทำแบบนั้นทำได้สองอย่างว่างั้นเถอะ
ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องรูโบใช่ พอเราทำทุกอย่างแล้วเราก็เอา
คือมา
กองแล้วก็กอง
คือถ่ายสื่อ
เป็นกองแล้วก็เอา เอาผ้ายางผ้าพลาสติกมาคลุม
ผ้ายางดำใช่ไหมไม่ให้
หรือเรามีถุงแบบนี้ เราจะโกยใส่ถุงให้มันหมักอยู่ในถุงก็ได้
ให้เป็นถุงให้ซึบใช่ไหม
ใช่ ใส่ถุงหมักเลยก็ได้ค่ะ หรือจะกองหมักแบบนี้ก็ได้ อันนี้กองนี้ตรงนั้นหมักแล้ว แล้วก็ตักไปใส่ได้เลย
จุลินทรีย์นี่เราทำเองหรือเราซื้อตามตลาด
ซื้อมันทำเองอยู่ มันที่นี่มันจะมีจุลินทรีย์เก่า
อ๋อ
แก่เลยนะ ตั้งแต่ทำลงปุ๋ยเมื่อก่อนทำปุ๋ยเม็ดด้วย เออแล้วก็มีเขาจะหมักใส่ถังๆไว้ที่อยู่ตรงนั้นที่ตั้งเป็นตับอยู่ตรงนั้น
อ๋อเรามีของเราอยู่แล้ว
จุลินทรีย์
ถ้าเราซื้อตามตลาดได้ไหม
นะคะ
ไม่รู้เราไม่ได้หมักแต่มันเป็นจุลินทรีย์เก่าที่เราเอามาเติม เอามาเติมน้ำตาลเติมกากน้ำตาลเข้าไป
อืม
จุลินทรีย์เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อ หรือถ้าเราจะซื้อมาก็เอามาเป็นหัวเชื้อก็ได้ก็คือ